นี่ครับพี่น้องทางพี่ <coughs> ทางพี่ก็พอมีอยู่นะครับพี่ ผักหมผักหม เบิ่งมีหญ้าอย่างอื่นปนเนาะครับ ปนอยู่ ฮ้อนเอา ฮ้อนเอาฝนสิตกเด้อใดดอกครับ มันมีหญ้าอย่างอื่นแซมนำไหมครับนี่ ก็เลยอาจสิแบบ ลาวบ่ได้เบิดเนาะพี่ ต้องค่อยๆเบิ่ง อืม ก็หากินตาม ภาษาบ้านเฮานี่แหละเนาะครับเนาะผักโหมนี่ก็เชื่อว่า ก็สิพากันเคยกินอยู่เดะเนาะ ลวกผักโหมนี่ กินกับป่นน่ะแซ่บเดะครับ ป่นกับแจ่ว อืม อันนี้แม่นหยังนี่ มีต้นอื่นแซมนำพี่ อันนี้ หอมหอมหนามก็มีพี่น้อง ส่วนมากหลายแต่หอมหนามหม้องนี้ อืม พี่พี่พี่เด้พี่ พากันได้เฮ็ดหยังกินแลงน้อครับนี่ ทางนี้ก็สิป่น ป่นล่ะครับ หาผักลวกก่อน ป่นปลาทู นะครับอืม พี่เอ ไก่อยู่ในคอกก็ขันได้ขันดีพี่น้อง ไก่แจ้เนาะ มันขันเก่งอยู่แล้ว เลี้ยงไก่แจ้เนาะครับเลี้ยง ไก่บ้านก็เลี้ยงไก่แจ้ก็เลี้ยงไว้เบิ่งเล่นเบิ่งแยงไปซั้นล่ะครับ บ้านเราเนาะอยู่กันแบบ จั่งซี้ล่ะครับ หากินแบบง่ายง่ายเนาะ พี่น้องอั่นทางอื่นทางไกลทางที่บ่ได้อยู่ภาคเราก็อาจสิ เอ๊ะ หาหยังกินน้อหากินหยังจั่งซี้แหม เนาะ แต่ว่าบ้านเราก็อาจสิเป็นแบบ จั่งซี้มาแต่ใดล่ะครับ อืม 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 อืมพี่ พี่เนาะครับหลายเติบ กำลังปลงก็มีครับพี่ กำลังปลงก็มี เขาเหยาะแค่แงะกำลังขึ้นครับพี่ ยังไงยาย นี่ต้นอื่นเสียมเนาะต้องเบิ่งดีๆนะครับนี่ อืมโอเค หลบๆมาทางพี่ทางพี่พี่น้องพี่ ทางพี่พอมีพอมีอยู่ กำลังอ่อนๆพอดีครับ ฝนตกมาใหม่ไหมครับก็เลยแบบ กำลังสิแบบ อ่อนๆอัวๆนะครับ ผักหมภาษากลาง เอิ้นหยังก่อครับผัก ผักโขมบ่ แม่นบ่ครับหรือจั่งใด ผักโขมเดะเนาะ อืม เสียงหยัง ผักโขม บ้านเราก็ออกเสียงผักผักหม ผักหมสิไหมครับ หม อืม โอเคมันซ้อนกันอยู่ พอแต่อันเพิ่นแก่ไปไปแล้วเนาะครับ ในในก็สิหล่นไว้จั่งซี้แหมครับตอนฝนตกมา ฝนมาจั่งซี้ก็สิเกิดให้เก็บได้ จั่งซี้ล่ะครับเพราะคันเราถิ้มไว้จักหน่อยก็ต้นใหญ่ อืม หลายเติบอยู่ครับ อืมเนาะ อืมโอ้ยน้ำมัน ผักขะแหม อืม นะพี่น้อง น่าสิใกล้เริ่มห่างๆไปแล้ว เก็บไปหลายเที่ยแล้วไหมครับก็เลยปลงบ่ทันดอกบัดนี้ เดี๋ยวล่ะมีอีกบ่ เออทางพี่ทางพี่ทางพี่พี่น้องพี่ ทางพี่ ก็สิมีดินมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง อยู่ในดินเนาะ ในหัวในสวนเรานี่ล่ะ สวนแบบหลังบ้าน อืม เออ ประมาณนี้ครับ นี่ โอ้ย ค่ำมาแลงมาเนาะ ยุงยุงหลายครับพี่น้อง ฝนตกมาแล้วแฮ่งยุงหลาย อืม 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 มีผักโขมหนามปนไปนำเนาะครับ หนามก็หนามน้อยๆอ่อนๆอยู่ดอก กินได้อยู่ดอกครับ อืม นี่เนาะ เออ เนาะ อะไรเธอมาแล้วติ อันเบียร์อยู่ในอันถังน่ะ แช่ไว้อยู่แต่บ่รู้เย็นยัง เออ ร้อนแรงครับ อ้าวว่าซั่น ลูกค้าเพิ่นมา ก็เรียกร้อง นะครับ เดี๋ยวจั่งออกไปเก็บแล้วก่อนเนาะ อืม นะครับพี่น้องได้หลายเติบแล้วแหละ อืม หลายเติบแล้ว โอ้ย อ่ะส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากรับชม อ่า คลิปแบบวิถีแบบบ้านๆเฮานี่เด้อครับบ่ได้มีหยังหลายดอกแต่ว่าก็ ก็อยากนำเสนอแบบดั้งเดิมแบบเก่าๆบ้านเฮาแหมครับเนาะ เออเนาะจั่งใดก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ